อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดีเกมเดิมกันอีกแล้วนะครับผมกับ DemonSlayer กับผม NT Channel นะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครเป็น อี พี ที่สองแล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่ง อี พี ที่สองนะครับผมก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมที่เราสามารถขึ้นดาวรุ้งได้นะครับและก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทในอนิเมะมากๆเลยนะครับผมแต่บทบาทในเกมผมไม่ได้เล่นมันนั่นเองนะจ๊ะแต่ก็จะมารีวิวสำหรับคนที่อวยตัวละครตัวมันละกันนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่าซาบิโตะนะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งร่างนี้จะเป็นร่างระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะครับผมและผมได้ทำการปั้นขึ้นหนึ่งดาวรุ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายของเขาอยู่สายปานวารีนะครับผมแล้วก็จะเป็นในสายด้านอาวุธด้วยนะครับผมสายโจมตีเน้นๆเลยนะครับผมซึ่งถามว่าอยากได้ไหมสำหรับผมนะครับไม่อยากได้เท่าไหร่แต่มันดวงดีได้มารัวๆเลยนะครับผมไม่รู้จะรักอะไรกับผมขนาดนี้นะครับผมสำหรับซาบิโตะนะโอเคซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่อง skill แล้วก็จะมาเล่น arena ให้ทุกคนดูหน่อยๆละกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะใช้งานจริงได้หรือเปล่าซึ่งผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าผมแปลผิดไปนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมนี้ยังเป็นเซิร์ฟจีนอยู่นั่นเองนะครับผมอาจจะแปลผิดบ้างต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมรู้จักซาบิโตะนะครับผมตอนที่อ่าน skill มาแล้วตัวละครตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ล้วง damage ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีในการที่ลดพลังโจมตีให้กับเป้าหมายได้นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มที่ skill แรกกันเลยละกันนะครับ skill นี้นะครับผมจะเป็นกังหันน้ำนะครับออกรอบแรก cooldown ทั้งหมดสี่ turn นะจ๊ะซึ่ง skill นี้นะครับผมจะเป็นการที่สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละคร unit ฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังโจมตีมากที่สุดนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมจะไปขโมยพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามมาด้วยนะครับผมเป็นเวลาทั้งหมดสอง turn ซึ่งการขโมยพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมยิ่งอัพนะครับผมก็ยิ่งขโมยเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับและเขาก็จะมีบอกมุมขวาตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันนะครับก็คือการที่พอขโมยเสร็จปั๊บนะครับผมก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราได้ด้วยเย็ดเคคือไม่ได้แค่ขโมยอย่างเดียวครับผมไอพลังโจมตีที่ขโมยมานะครับผมซาบิโตะก็จะเอาพลังโจมตีนั้นมาเพิ่มให้กับตัวเองด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีรวมถึงนะครับผมสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและ buff นี้จะไม่สามารถโดนลบได้ด้วยโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้อย่างแรกเลยคือตัวละครตัวนี้นะครับผมจะล็อกเป้าแน่ๆคือใส่ตัวละครที่พลังโจมตีมากที่สุดของเป้าหมายและแถมลดพลังโจมตีออกไปด้วยเย็ดเคโคตรดีครับผมซึ่งสำหรับผมนะครับผมการลดพลังโจมตีของทีมของฝ่ายตรงข้ามนะครับช่วยได้มากๆเลยนะครับผมทำให้เป้าหมายนะครับเบาลงเยอะมากยิ่งเราอัพมากเท่าไหร่ก็ยิ่งลดเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะอย่างต่อไปครับผม skill ที่สองเขากันนะครับก็เพิ่มพลังโจมตี ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเฮ้ยห้าหน่วยพอห้าหน่วยพอ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเยอะไปนะครับผมห้าหน่วยพอพูดผิดนะฮะต่อไป skill ที่สามนะครับผม skill นี้ก็น่าสนใจอยู่ครับตรงที่สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครสามตัวละครแบบสุ่มนะครับผมก็จะ random ออกนะและมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเพิ่มเลือดไหลให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมซึ่งสถานะเลือดไหลอันนี้นะครับผมจะทำให้เป้าหมายอยู่ทั้งหมดสอง turn เลยนะครับผมทำให้เลือดไหลแบบจุกๆแน่นอนนะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมไม่ได้แย่นะครับและพอเราอัพนะครับผมมาถึงเลเวลสองของ skill นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาก็คือเอฟเฟกต์ stun นั่นเองนะครับผมก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อปล่อย skill นี้จะมีโอกาส stun ได้ด้วยเองนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามี ซี ซี ให้กับตัวมันเองได้ด้วยนะครับผมได้ใช้หน่อยนะครับผมเอออันนี้ก็น่าสนใจครับผมถ้าติด ซี ซี มาก็มีประโยชน์อยู่นะครับผมแต่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวละครมันต้องเลเวลสองก่อนนะครับผมถึงจะทำได้นะต่อไปครับผม skill ที่สี่ของเขาแล้วเป็น skill ติดตัวของเขานะครับผมเพิ่มอัตราโจมตี critical ของ unit ที่อยู่ในสถานะเลือดไหล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออโอเคเลย และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมจะเป็นการที่เสริมความแข็งแกร่งของเอฟเฟกต์ skill ที่สามได้ด้วยนะครับผมเหมือนจะเป็นการที่เพิ่มความเสียหายให้กับตัวละคร สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ผมแปลไม่เข้าใจเหมือนกันต้องขอโทษด้วยนะครับผมและพอเราอัพ skill มาถึงเลเวลสองนะครับจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์มึนหัวนะครับผมหรือว่า skill stun นั่นแหละทุกคนโอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเพิ่มมาตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและ skill นี้อยู่ทั้งหมดสอง turn เลยนะครับนี่เลยนะครับแต่ต้องอัพมาถึงเลเวลสองก่อนนะเข้ากับว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเก่งก็ต่อเมื่อเขา skill ถึงเลเวลสองหรือง่ายๆก็คือหนึ่งดาวรุ้งแหละถึงตัวละครตัวนี้จะเก่งนะครับผมสำหรับซาบิโตะนะครับซึ่งถ้าผมแปลผิดต้องขอโทษจริงๆนะทุกคนนะ และของที่ผมใส่มานะครับผมก็จะเป็นของของตัวละครที่ผ่านมาเลยนะครับผมสำหรับตัวละคร เซนอิสึนะครับผมนี่นะครับผมแต่แค่มีอันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเดียวนะครับผมสำหรับนี่เลยนะครับแล้วก็จะมี rune ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการที่เพิ่มความเสียหายนะครับผมไม่มีอะไรมากมายเนาะและอันนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมเพิ่มหกสิบหน่วยนะครับแล้วก็โบนัสความเสียหายอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ skill นี้โอเคเราจะมาลองใช้งานจริงดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะได้โชว์หรือเปล่า มาครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะผม skill ที่หนึ่งของเขานะครับผมจะเป็นการที่เลือกเป้าหมายนะครับผมที่จะโจมตีก็คือพลังโจมตีมากที่สุดและก็จะขโมยพลังโจมตีขึ้นมานะครับผมแม้ทุกคนก็จะมีแบบพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาให้กับเขานะครับผมประมาณนี้เลยนะซึ่งก็เป็นการขโมยของฝ่ายตรงข้ามมาแหละทุกคนมาครับผมการได้ถึง skill ที่สามเป็นที่เรียบร้อยผมมาใช้แล้วครับผมสำหรับสเปรย์น้ำเปี้ยงโอเคครับผมตายอย่างสวยงามโอ้โหติด stun ด้วยเมื่อกี้นะครับผมแต่จบไปก่อนโอเคเราไปลองดู arena สักนิดนึงละกันนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไง มาครับผมเราจะมาลองตัวละครของเขากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเปิดมาก่อนหนึ่งทีนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเราปล่อยคืนไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ปล่อยไปอีกหนึ่งรอบไปติดยั่วยุกันระนาวนะครับผมติดไปสองตัวละครเราก็ skill ฟัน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 ไปเลยครับผมแล้วก็ติดหักดาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเราเองแต่ประเด็นคือโดนยั่วยุไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหลืมวางไว้ตัวหลังจะได้ไม่โดนยั่วยุบรรลัยแล้วครับผมช็อตนี้จะได้โชว์หรือเปล่าสำหรับซาบิโตะของเราแต่ไม่เป็นไรผมเราหักดาบเขาไปแล้วนะครับผมและเขาก็ติดยั่วยุด้วยนะครับผมทำให้ damage เขาจะเบาลงไปนิดนึงเหมือนกันนะทุกคนนะสำหรับตัวละครฝ่ายตรงข้ามนะครับมาครับผมจะได้โชว์หรือเปล่าพันฟันฟันไปก่อนธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรมากมายแต่ตอนนี้ซาบิโตะเราติดทั้งทุกอย่างครับผมโดนทุก buff ไปหมดโดนทุกๆอย่างอย่าภาวนาอย่าติด stun พอนะครับตอนนี้ติดไฟฟ้าไปทั้งหมดสอง stack แล้วจะโดน stun หรือเปล่าฟับฟับฟับโอเคครับผมขอรับไว้เต็มๆเลยละกันสำหรับซาบิโตะนะครับผมรับไว้เอง มาดิซาบิโตะฟันไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็ติดคีมากๆแรงมากๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หักดาบไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้นะครับผมซาบิโตะของเรายังไม่สามารถได้โชว์ skill ที่สองสักทีนะครับผมแบบว่าสุ่มสามตัวละครจะได้โชว์หรือเปล่าช็อตนี้จะได้โชว์หรือเปล่ามาขออนุญาตหน่อยได้โชว์ก่อนที่จะตายได้หรือไม่ <laughs> ได้ไหมเนี่ยลูกพ่ออื้อโดนระเบิดไปหนึ่งทีโอ้โหเกือบตายและก็ขออนุญาตใช้ skill ที่ผมภาวนามาตลอดโอเคผมไม่แรงเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรผมติดเลือดไหลทั้งหมดสามตัวละครเลยนะครับผมถือว่าดวงดีอยู่นะครับได้ผลอยู่แต่ไม่ติด stun สักตัวแม่งทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไรผมแล้วก็ skill ไปก่อนหนึ่งรอบแล้วเขาปล่อย skill ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหวานวารีของเราโอ้โห stun ไหมเนี่ยไม่ stun นะผมเขาไปพิษไซดาวแล้วเราก็ปล่อยอุกกาบาตใส่ขึ้นไปนะครับผมโอ้แล้วเขาฟันเรามาหนึ่งทีแล้วก็ฟันมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหติดคีแล้วก็ติดพิษตายโอ้โหจบอย่างสวยงามช็อตนี้มาอีกสักรอบละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวซาบิโตะของเรามาดูซิว่าจะได้ใช้หรือเปล่าสำหรับ skill ที่โชว์นะครับผมฟันไปก็ฟึบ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 โอเคหักดาบไปหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็โดนไปครึ่งหลอดเลยนะครับผมสำหรับตัวละครฝ่ายตรงข้ามโอ้โหน้องของเราไม่เป็นไรครับผมมาดูซิว่าจะโดนขัด skill อีกหรือเปล่าสำหรับซาบิโตะของเรานะฮะภาวนาว่าอย่าโดนขัดแต่น่าจะไม่โดนขัดนะครับเพราะว่าความเร็วเราเร็วกว่านะครับนี่คือข้อดีของความเร็วนะครับผมทำให้เราไม่โดนขัด skill นั่นเองนะจ๊ะต่อไปมาดูซิว่า skill ที่เราจะได้โชว์เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนแล้วจะ stun มีประโยชน์แค่ไหนนะครับผมสำหรับสเปรย์น้ำของเรา ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนี่ฟันไปโอ้โหแรงนะเนี่ยเมื่อกี้ติดคีทีนะผมเดี๋ยวผม slow ภาพไปดูเลยนะครับผมแรงมากๆรวมถึงนะครับผมเป้าหมายติด stun ไปหนึ่งตัวละครด้วยนะครับผมและถ้าดวงดีๆนะครับผมการที่สุ่มสามตัวละครนะครับผมก็เป็นตัวละครโจมตีของเป้าหมายนี่คือเป็นอะไรที่โคตรดีมากๆเลยนะครับแต่สำหรับผม damage ก็อาจจะไม่ค่อยแรงมากถ้าไม่ติดคีนะครับผมเลยต้องใส่คีเยอะๆหน่อยมาผมฟาดไปหนึ่งรอบโอ้โหตัวละครตัวนี้แม่งแรงจริงว่ะตัวไฟหัวสิงโตเนี่ยใครอยากเห็นรีวิวเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ แต่ซาบิโตะดาวมันลุ้งก่อนเลยต้องรีวิวก่อนนะครับผมนี่ฟันไปหนึ่งรอบนะครับปิดฉากไป เหลือนี้เหลืออยู่สองตัวละครของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจะได้โชว์หรือเปล่าแล้วก็ขออนุญาตปล่อยอุกกาบาตฟาดไปหนึ่งรอบนะครับผมแล้วเขาปล่อยคืนมาเป็นบ่อพิษนะครับผมตอนนี้แล้วก็ฟันคืนไปก่อนนะครับรอ cooldown skill นะจ๊ะไม่มีอะไรมากมายได้แค่รอ cooldown skill หมื่นหนึ่งสองหมื่นโดนไปสองทีโอ้โหจุกๆไปนะครับไอตัวนี้แม่งถึกมากเลยทุกคนผมโคตรอยากได้ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัวแทงที่ผมบอกเลยว่าควรมีมากๆเลยนะครับแม่งเก่งสุดๆบอกเลยว่าควรได้ใช้แน่นอนนะครับผมใครที่มีนะครับควรปั้นอย่างยิ่งนะฮะแม่งโหดสุดๆแต่ไม่เป็นไรครับผมเอ้ยมันชุบชีวิตคืนมาเหรอเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมึงชุบเหรอมึงชุบเหรอนี่ฟัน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 ตายไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ชุบแล้วก็ตายไปอีกรอบหนึ่งนะครับไม่มีอะไรมากมายชุบเหรอฮะชุบเหรอพี่มันแรงอยู่แล้วน้องโดนไฟคอกตายครับผมจบเกมอย่างสวยงามนะครับผมด้วยซาบิโตะของเราดูซิทำ damage ไปเท่าไหร่ซาบิโตะทำ damage ไปประมาณ สองแสนนะครับผม สองแสนห้าหมื่น นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม damage ไม่ได้ถูกบูหวามากนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าทำไมตัวละครซาบิโตะไม่ค่อยนิยมนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันต้องปิด damage ได้ถึงมันจะดีนะครับผมตอนแรกที่ผมรีวิวให้ดูนะครับตัวละครตัวนี้พอล้วงไม่ตายปั๊บเนี่ยตัวละครตัวนี้จะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับได้แค่หักดาบเป้าหมายก็จริงนะครับผมแต่มันก็ยังจะแรงอยู่ดีนะครับผมสำหรับเป้าหมายนะครับแล้วก็ยังมี ซี ซี ที่จะมาฆ่าเราได้อยู่ดีนะครับผมเออและอีกอย่างหนึ่งนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับไม่ค่อยมี combo ของ skill ตัวมันเองเท่าไหร่นะครับทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับอืมสู้ตัวละครตัวอื่นไม่ได้นะครับผมที่จะมี skill แต่ละ skill มัน combo กันเองทำให้มันโหดมากๆนะครับผมอย่างเช่นตัวละครเซนอิสึนะครับที่จะมีไฟฟ้าช็อตนะครับผมและทำให้เป้าหมายติด stun ได้อะไรประมาณนั้นเลยเนาะโอเคซึ่งก็ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง subscribe ละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวซาบิโตะนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับและคนที่รอตัวละครกิยูนะครับผมร่างใหม่นะครับผมรอติดตามกันได้เลยเพราะผมได้ทำการสุ่มไปทั้งหมด สามหมื่น เพชรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าจุกๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวกิยูนะครับและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.